มะนาว
ใส่มะนาวนิดนึงนะ
โคตร
แซ่บปะ
ไอ้เว้าในนามแขก
โอ้ แซ่บที่สุดเลย
ไอ้เว้าในนามหมู่เด้
แซ่บดีวะ
คือขี้ดิ
เอ้า บ่ต้องกินกันแต่ผมเททิ้งนะ
เอา แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
เอา
เอานัว เอานัวหน่อยนึง
นะครับผม
เปิดไลน์ดูเดี๋ยวนะ ขอแก้เค็มนิดนึง นิดเดียวพอ รสชาติได้หมดแล้ว เปรี้ยวหวานมา ตับหวานบ่มา เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง
โอเค มะนาว
ใส่มะนาวนิดนึงนะ
โคตร
ล้าง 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 มันสิอายอีก
โคตรล่อสิงอยู่ข้างหลัง
ทางพุ่นน่ะ พุ่นล่ะ สะอุกสะอุย
แสดงว่าได้ไพ่
อันนี้ได้บ่นี่ คลิปนี่ ให้เว้าแน่นะ <laughs> ได้แก่ อู้ แซ่บที่หนึ่ง ได้เว้าแนะนำยัง แนะนำหมู่เฮ็ด ที่ขี้นี่
บ่ต้องกินแล้วกันนะ
คลิปนี้ได้เด้
อ่ะ ลูกพี่ชิมเลย
มันสิเป็นไวรัลที่